ความเคลื่อนไหวของแดงราชบุรีนะคะก็มีการนัดปูเสื่อกินข้าวกันไปดูกิจกรรมว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดราชบุรีค่ะได้นัดปูเสื่อกินข้าวเนื่องในวาระ 4 ปี รัฐประหาร 4 เดือนราชประสงค์ โดยกลุ่มคนเสื้อแดงนัดแต่งกายด้วยชุดแดงมาพบกันที่เวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี กิจกรรมมีการออกกำลังกายเต้นแอโรบิกร่วมสมัยพร้อมกับกันนั้นก็มีการนั่งพักผ่อนและร่วมรับประทานอาหาร แต่ละคนจะนำเสื่อมาปูและนำอาหารมากันเอง นั่งร่วมรับประทานร่วมกันค่ะ เพื่อความสนุกสนาน ร่วมแสดงความคิดเห็นเล่าเรื่องราวและความรู้สึกทั้งสองเหตุการณ์ที่ผ่านมา มีการชิงรางวัลมากมาย และร่วมกันปล่อยลูกโป่งแดงพร้อมป้ายผ้าขึ้นไปบนท้องฟ้า และจบลงด้วยการจุดเทียนสีแดง พร้อมกับร้องเพลงนักสู้ธุลีดิน เป็นการให้เกียรติและรำลึกถึงวีรชนคนเสื้อแดง เป็นการตอกย้ำว่าคนเสื้อแดงยังคงยืนเด่นโดนท้าทาย ซึ่งงานนี้นะคะไม่มีเวทีไม่มีแกนนำมีแต่แกนนั่ง มีแต่กลุ่มคนเสื้อแดงนั่งคุยกันค่ะ
สามารถจะทนได้ค่ะ สิ่งที่เราทำเราทำเพื่อลูกหลานของเรา
นี่คือความจริง